รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะขอบพระคุณท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่มีโอกาสรับชมในเรื่องราวของรายการส่องธรรมย้อนหลังและสำหรับในแฟนเพจของเรานะคะหลายคนก็ได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกันนี่แหละค่ะเป็นหน้าที่ของเราในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆของแต่ละวัดวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราเริ่มต้นกันเลยนะคะว่ารายการของเรานั้นจะพาท่านผู้ชมไปที่ใด
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีเปิดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณ วัดไทรงาม ตำบลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากพระพรหมวัชระวิสุทธิ์ เจ้าคณะภาคสี่ เจ้าอาวาสวัดคูยาง พระอารามหลวง เมตตามาเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ และได้รับเกียรติจากนายธีรพัฒน์ อินทรทูต ในอำเภอไทรงาม เป็นประธานฝ่ายฆราวาสกิจกรรมเริ่มจากพิธีชี้เขตพระราชทานวิสุงคมสีมา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา เสร็จแล้วเป็นพิธีเปิดงาน โดยประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสลั่นฆ้องชัย และตัดริบบิ้นเปิดงาน พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นประธานในพิธีพร้อมด้วยผู้มีเกียรติทำการปิดทองลูกนิมิตเป็นปฐมฤกษ์รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระครูโสพลวัชรกิจ เจ้าวาดวัดไทรงาม พร้อมชมภาพกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ สุวัฒน์ ลิปตพัลลภ รองนายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสงครามสีมา งวดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เก้า วัดไทรงาม ตำบลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร กำหนดเขต กว้าง สี่สิบ เมตร ยาว แปดสิบ เมตร
ความสำเร็จของวัดไทรงาม บรรลุวัตถุประสงค์ ที่ตั้งไว้ทุกประการ ในนามของคณะสงฆ์ภาคสี่ คณะสงฆ์จังหวัดกำแพงเพชร ก็ขอ อนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจทุกฝ่าย ในท้ายที่สุดนี้ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจบุญกุศล ที่ทุกท่านสร้างสมอบรมมาในอดีต ตั้งใจกระทำอยู่ณขณะนี้มีปณิธานในอันที่จะคิดดีทำดีพูดดีต่อไป ขอจงรวมกันเป็นตบะเดชะภาวะปัจจัยดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านประสบพบแต่พรอันประเสริฐทั้งเจ็ดประการ คือขอจงเจริญทรัพย์ เจริญศรีเจริญยศเจริญชนเจริญพันนะเจริญผล และเจริญสุขกายใจตลอด ไปโดยทั่วกันทุกๆท่านเทอญ
ขอเจริญพรเจริญธรรมกับท่านผู้ชมรายการส่องธรรม ทางสถานีวิทยุ กองทัพบกช่องห้า วันนี้อาตมาพระครูโสพลวชิรกิจ เจ้าวาดวัด ไทรงามหรือวัดป่าไทรงามอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้เป็นวัน เปิดงานผูกสีมาตัดหวายลูกนิมิต ของวัดไทรงาม วันนี้ก็ได้มี หลวงพ่อเจ้าคณะภาคสี่ ได้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็มีท่านนายอำเภอ ได้มีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและมีศรัทธาญาติโยม ทั้ง นายกองค์การบริหารส่วนเทศบาล องค์การส่วนตำบลทุกตำบลใน อำเภอไทรงามและกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนสาธุชนผู้คนทั้งหลายได้มา ร่วมกัน นะได้ ร่วมกันชี้เขตวิสุงคามกว้าง สี่สิบยาวแปดสิบ เมตร นะก็รวมแล้วก็สองไร่ นะหลังจากนั้นก็ได้มีพิธีเปิด นะโดยเจ้าคณะภาคสี่ นะท่านก็ได้เปิดเสร็จเรียบร้อย ช่วงนี้ก็จะมีพิธีปิดทอง นะลูกนิมิตทั้งเก้ารูปนะรอบอุโบสถนะกิจกรรมของเราก็จะมีถวายผ้าไตร นะทอดผ้าป่า นะแล้วก็ โพเงินโพทอง นะตัดวายลูกนิมิตบริวาร จนถึงวันที่เจ็ดเราก็จะมีพิธี ผูกสีมาตัดวายลูกนิมิต นะเวลาประมาณ เที่ยง นะสามสิบนาทีนะฉะนั้นก็จึงขอเชิญ เจริญพรและขออนุโมทนา ให้ท่านทั้งหลายในปีใหม่นี้จงประสบ ด้วยจตุรพรทั้งสี่อายุขอขอมียืนยาววันนะ ขอมีผิวพรรณผ่องใสสุขะขอมีความสุขกายสุขใจพละ ขอให้มีพลานามัยแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิและเจริญด้วยโภคสมบัติ พัฒนามงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
ในวันนี้มาทำหน้าที่ ชี้เขตวิสุงคามสีมา ให้แก่วัดป่าไทรงามตามที่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี และวันนี้ วัดป่าไทรงามได้จัด พิธีผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตเป็นผู้แทนของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาทำหน้าที่ชี้เขตให้ถูกต้องตามพระวินัยครับ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน มาทำบุญในช่วง เทศกาลปีใหม่นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต วัดป่าไทรงาม เป็นสถานที่หนึ่งที่ พระปฏิบัติตามธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดนะครับเป็นพระที่เป็นวัดสาขาหนึ่งของวัดหนองป่าพง นะครับมีพุทธศาสนิกชนมาทำบุญตลอด ได้สร้างโบสถ์ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับได้จัดพิธีผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับก็เชิญ พุทธศาสนิกชน ทั้งในพื้นที่อำเภอไทรงามและในพื้นที่ต่างๆมาทำบุญนะครับเพื่อ ความความเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นความสุขทางใจแล้วก็เป็นการสืบทอดศาสนาพุทธต่อไปครับ
สวัสดีครับผมนายพินิจทองดี ไวยาวัจกรวัดป่าไทรงามครับ วันนี้วัดป่าไทรงามได้จัดพิธีเปิด งาน ปิดทองฝังลูกนิมิต นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้รับความเมตตาอย่างสูง จาก ท่านเจ้าคุณ พระพรหม วัชรวิสุทธิ์นะครับประธานฝ่ายสงฆ์ ได้รับความกรุณาอย่างสูงจาก ท่านนายอำเภอธีรพัฒน์อินทรทูตประธานฝ่ายฆราวาสและที่สำคัญที่สุดวันนี้ได้รับความกรุณาอย่างสูง จากพี่น้องส่วนราชการฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นพี่น้องญาติธรรมที่เดินทางกันมาเป็นจำนวนมาก ในการจัดงานครั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สำเร็จลงได้ก็เพราะความร่วมไม้ร่วมมือของคณะญาติธรรมวัดป่าไทรงามโดยแท้จริง วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคณะญาติธรรมคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจนะครับจัดงานวันนี้นะครับจนกระทั่งพร้อมเพรียงแล้วก็มีพิธีเปิดที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดป่าไทรงามของเราก็จะดำเนินการเก้าวันเก้าคืนจนกระทั่งถึงวันสุดท้าย วันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญ สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายหากเดินทางมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วมีความประสงค์ที่จะร่วมสั่งสมบุญบารมีก็ขอเรียนเชิญได้ที่วัดป่าไทรงามนะครับซึ่งระยะทางจากจังหวัดกำแพงเพชรก็ไม่ไกลจนเกินไปเพราะวัดป่าไทรงามของเรานั้นเป็นศูนย์กลาง ของการเดินทางจริงๆเลยทีเดียวครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนครับ
และสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านค่ะที่ไม่ได้ชมรายการทุกครั้ง สามารถที่จะรับชมได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้นะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ